โอ้ โอ้สุกดีมากเลยครับ นี่ครับผม เหลืองเลย เดี๋ยวมื้อนี้จะมาทำนะครับ ไก่อบปี๊บนะครับ แบบรูปแบบฉบับเต็มเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับนี่ครับผมเบิ่งกันเลยครับไก่มาตัวนึงนะครับ เครื่องหมักมันนี่นะครับเขาตำนะครับใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ เทียมพริกไทยซอสหอยนะครับปรุงเครื่องตามใจชอบเลยครับเฮ็ดแบบอบทั่วไปเลยนะครับ ครับเอามาคลุกกับตัวมันนะครับ อยากให้ไก่มันเหลืองนะครับ ใส่น้ำตาลน้ำนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่าน้ำตาลทรายเฮาก็ได้ครับผม เวลามันสุกแล้วตัวไก่มันจะเหลืองนะครับซอยได้ครับผม ครับมันก็หมัก นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตอนต่อไปนะครับก็คือน้ำนะครับ ขวดให้น้ำให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เอาไก่เสียบลงไปนะครับ ครับมันจะมาลงตรงนี้นะครับหม้อนี่จังใส่น้ำน้ำจังน้อยครับผม มันจะตั้งไว้เลยนะครับ ภาชนะต่อน้ำรอบบ้านเขานี่แหละครับมาเห็ด นี่ครับ แค่นี้นะครับ ถ้าว่ามันแน่นๆนะครับบนมันขมนะครับนี่ครับปิดเลยครับผม นี่ครับผม ปิดไปเลยครับผม แค่นี้นะครับ ก็ห้องกับรอให้จนกว่าไก่จะสุกประมาณชั่วโมงนึงนะครับห้องก็เติมไฟเข้าไปนะครับ ไก่ออกมาจะเป็นแบบใดห้องมาลุ้นกันนะครับ ครับผมผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีนะครับห้องมาเบิ่งกันเลยครับว่ามันจะเป็นแบบใดนะครับ ในเวลาลุ้นแล้วครับ เบิ่งครับ โอ้ โอ้สุกดีมากเลยครับ นี่ครับผม เหลืองเลย เยี่ยมเยี่ยม อืมเสร็จแล้วครับผม ผมจะได้กินฝนกำลังตก โอ้มาครับ มาเบิ่งกันเลย สุกบ่สุก เอานี่ก่อน อื้อหือสมุนไพรล้วนๆ โอ้ย แซ่บครับ เด็ดมากครับสูตรเนี่ย เปื่อยนุ่ม เขาหอดในข้างในเนื้อนะครับ อืมนุ่มมาก กินท่ามกลางฝนตก บอกเลยครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เฮ็ดง่าย ไก่สุก บ่บ่ใหม่ครับผม ในข้างในเนื้อไก่จะนุ่มเหนียวนะครับนุ่มนะครับบ่เหนียว แซ่บครับผมกินกับน้ำจิ้มไก่นะครับนี่ว่ามันถ้าเฮากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อีกแซ่บอีกแบบนึงนะพี่น้องครับผม นี่ครับผมแนะนำเลยครับสำหรับเมนูไก่อบปี๊บนะครับเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมครับผมนี่พร้อมวิธีการทำครับผม เอาไปเฮ็ดกันเลยครับ